BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม เป็นอีกหนึ่งโปรเจคเตอร์ครอบครัวระดับ โฟร์ เค สำหรับการใช้งานภายในบ้าน ซึ่งสิ่งที่โปรเจคเตอร์ตัวนี้โดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ ในผลิตภัณฑ์กลุ่มเดียวกัน ก็คือฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการชมกีฬาทั้งเรื่องภาพและเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาฟุตบอลครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น มารับชมรีวิวกันได้เลยครับ BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม ได้รับการอัปเกรดมาจากรุ่น ที เค แปดศูนย์ศูนย์ ซึ่งได้เพิ่มทั้งเรื่องของการฉายภาพโดยไม่มีขอบ gray frame มีสีสันที่แม่นยำขึ้น รองรับประสบการณ์ สาม มิติที่มากขึ้น และรองรับความละเอียดของภาพทั้ง เอช ดี อาร์ เท็น และ เอช แอล จี อีกด้วย ด้านดีไซน์ BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม มากับบอดี้ตัวเครื่องสีขาวที่เข้ากับสภาพแวดล้อมภายในบ้านได้เป็นอย่างดี หน้ากากด้านหน้าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลที่ดูสวยสะดุดตาเมื่อเห็น ด้านบนมีวงแหวนซูมและโฟกัสสำหรับการปรับขนาดของการฉาย และปุ่มควบคุมการใช้งานที่สามารถใช้งานปุ่มเมนูอื่นๆได้เพิ่มเติมที่ตัวรีโมท ด้านข้างเป็นช่องระบายความร้อนและดอกลำโพงสำหรับขับเสียงภายในตัวโปรเจคเตอร์ ส่วนด้านหลังก็เป็นที่อยู่ของพอร์ตการใช้งานต่างๆครับ สำหรับการติดตั้ง BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม รองรับการติดตั้งทั้งรูปแบบวางตั้งโต๊ะและแขวนผนัง โดยขาสำหรับตั้งโต๊ะสามารถปรับระดับการฉายและความสมดุลของหน้าจอได้ ระยะห่างระหว่างโปรเจคเตอร์กับฉากที่แนะนำก็คือ สามจุดสามสอง เมตรเป็นต้นไป เพื่อให้ได้ภาพฉายขนาด หนึ่งร้อย นิ้ว โดยตัวโปรเจคเตอร์จะมีระบบ Auto Keystone ในแนวตั้ง เพื่อปรับให้จอแสดงผลตั้งฉากไม่บิดเบี้ยวโดยอัตโนมัติ ในด้านคุณภาพของการฉาย BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม รองรับทั้งการฉายภาพความละเอียดระดับ True โฟร์ เค แปดจุดสาม ล้านพิกเซล มีความแม่นยำของสีในมาตรฐาน อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า ที่สูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และรองรับการแสดงผลภาพทั้ง High Dynamic Range และ Hybrid Log Gamma ส่วนความสว่างของโปรเจคเตอร์ BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม นั้นได้ให้มาถึง สามพัน ANSI Lumens ที่มีความสว่างมากพอที่จะทำให้แสดงผลสีเข้มสะใจ แม้จะใช้งานภายในบริเวณที่มีแสงไฟรบกวนอยู่ เช่นการใช้งานร่วมกับไฟในห้องนั่งเล่น แสงแดดยามเย็นที่ส่องเข้ามา หรือบริเวณกลางแจ้งเวลาค่ำที่มีไฟจากบ้านเรือน หรือไฟถนนอยู่บ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องที่มืดสนิทครับ ต่อมาเป็นจุดขายของ BenQ ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม ที่เน้นในเรื่องของการรับชมกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาฟุตบอล โดยในส่วนของภาพ Picture Mode จะมีโหมดที่รองรับการชมกีฬาอยู่ สอง โหมด ได้แก่ Sport Mode และ Football Mode ซึ่งทั้งสองโหมดจะช่วยขับสีผิวของนักกีฬาให้มีชีวิตชีวาเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนความแตกต่างของทั้งสองโหมดนี้ก็คือใน Sport Mode จะเน้นขับสีโทนอุ่น ซึ่งเหมาะกับกีฬาในร่มอย่างเช่นบาสเกตบอลที่มีพื้นไม้เป็นส่วนประกอบของสนาม ส่วน Football Mode จะเน้นสีโทนเย็น ช่วยให้สีเขียวของพื้นหญ้ามีความเข้มเด่นชัดขึ้น นอกจากเรื่องภาพแล้ว โหมดเสียงทั้งใน Football Mode และ Sport Mode ก็ถูกปรับแต่งให้ผู้ใช้ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยในโหมดฟุตบอล เสียงของโฆษกนักพากย์บอลจะถูกขับออกมาอย่างเด่นชัด แต่ก็ยังมีเสียงบรรยากาศของกองเชียร์ให้ได้ยินเหมือนไปอยู่ขอบสนาม
The same Vitoria Guimarães side for which uh, Nuno Espirito Santo was the goalkeeper a generation or so ago. In the same Vitoria Guimarães side for which uh, Nuno Espirito Santo was the goalkeeper a generation or so ago.
ส่วนโหมดสปอร์ต เสียงก็ครบครัน ทั้งเสียงของผู้ประกาศ เสียงนกหวีดที่เป็นธรรมชาติ เสียงรองเท้าหรืออุปกรณ์กีฬาที่กระทบกับพื้นไม้บนสนามอินดอร์อย่างได้อารมณ์
Giannis with another three-point attempt. This time he hits his only two misses. Giannis with another three-point attempt. This time he hits his only two misses.
ซึ่งเสียงทั้งหมดนี้ถูกขับด้วยลำโพง ห้า วัตต์ Cinema Master Audio Plus ทู ที่ให้มิติเสียงที่กว้าง เสียงเบสทุ้มต่ำที่ไม่ธรรมดา น่าประทับใจอยู่ไม่น้อย ถึงแม้ว่า ที เค แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อชมกีฬาโดยเฉพาะ แต่เมื่อนำมาทดลองดูหนัง Netflix ก็สามารถทำได้ดีเช่นกัน ด้วยสีสันที่เต็มอิ่มแม่นยำด้วยมาตรฐาน อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังในโรงภาพยนตร์อยู่ไม่น้อยเลย นอกจากการนำโปรเจคเตอร์มารับชมภาพยนตร์ ซีรีส์ รายการต่างๆ รวมไปถึงการชมกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันฟุตบอลแล้ว หากอยากจะเพลิดเพลินกับเนื้อหาที่เป็นรูปแบบ สาม มิติ BenQ TK แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม ก็รองรับการเล่นเนื้อหา สาม มิติแบบ Full ทรี ดี Function ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ Frame Sequential Frame Packing Top Bottom หรือ Side by Side แต่แน่นอนว่าก็ต้องใช้งานร่วมกับอุปกรณ์แว่น สาม มิติครับ และนี่ก็คือ BenQ TK แปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม อีกทางเลือกหนึ่งของโปรเจคเตอร์ครอบครัวระดับ โฟร์ เค ที่มีฟีเจอร์เอาใจคอกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาฟุตบอล รวมทั้งมีความสว่างสูงพอที่จะฉายในสภาพแวดล้อมที่ไม่จำเป็นต้องมืดสนิทได้ ตอบโจทย์กับคอกีฬาที่ดูการแข่งขันถ่ายทอดสดได้ทุกเวลาทุกสถานการณ์ครับ